แจ้งข่าวบริการหมอคอมทางสายด่วนหมายเลข 1414 ของงดให้บริการในวันที่ 6-8 กันยายน 2565 และจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติในวันศุกร์ที่ 9 กันยายนในเวลาปกติ แนะนำรายการใหม่ในบริการหมอคอม 1414 Plus มีรายการป้ายยาที่จะโทรไปหาเพื่อนๆสมาชิกที่มีอุปกรณ์น่าสนใจและแอปที่เข้าถึงได้และใช้งานได้ดี เพื่อนสมาชิกท่านใดมีอะไรอยากชวนป้ายยาติดต่อเพื่อมาร่วมป้ายยากันได้ รวมถึงมีรายการความรู้จากทางบ้านทั้งเรื่องไอทีดนตรีและสาระน่ารู้ต่างๆ ยกตัวอย่างช่องที่อนุญาตให้ทาง 1414 Plus นำสิ่งดีๆมาแบ่งปันได้แก่ เพื่อนไอที เรื่องน่ารู้กับครูเน บุ๋มบุ๋ม Channel นงนุชเพื่อนไอที พี่ชัยรีวิว Channel จินตนาการมิวสิก บัณฑิตา เรคคอร์ด ขวัญใจการละคร ลี Channel แมวเหมียวแสนสวย ลืมไม่ลืม สตูดิโอ น้องสายสาวน้อยแสนซน น้องมินรักเมืองไทย รวมทั้งความรู้จากคุณธิติวัฒน์คุณโจ้นพดลคุณสามารถคุณเก๋ทัชชาคุณเอิร์ธมิสเตอร์คูลและเพื่อนๆอีกหลายท่านที่แนะนำไม่ครบต้องฝากเพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วย ความรู้จากทางบ้านสามารถติดตามได้ทางสายด่วน 1414 และในแอป แท็บ2รีดมาร่วมกันแบ่งปันความรู้กันได้กับทาง 1414 Plus ไปด้วยกัน